ก่อนจะไปส่งหลานไปโรงเรียนแวะดูเขาตากข้าวสักหน่อยจ้า
พี่เต้ก็มาตากข้าวเหมือนกันก่อนไปโรงเรียนมาเร็วใส่เสื้อเขียวเหมือนกันเลยนี่ใส่
ใส่เอง
รถใส่เองด้วย
ใช่ไหม
ใช่ไหม
แวะมาให้กำลังใจคนเฒ่าขยันอีกละจ้า มาช่วยลูกสะใภ้ตากข้าวอีกละจ้ะของเจ้าของตากเสร็จแล้วก็เที่ยวหาช่วยลูกละเด้ที่นี่ช่วยตากอยู่นี่กับน้องแฟนจ้ะคนนี้กับน้องสะใภ้จ้ะอู้มาช่วยตากแต่เช้าเลย นี่ก็พ่อปู่จ้ามาแต่ก่อนบ้านก่อนเมืองเขานู่นน่ะเจ้าของเขายังไม่ทันออกมาเลยมารอก่อนเขาแต่เช้าแล้วฉันนี่ก็โชคดีนะได้พ่อปู่คนขยันนี่จ้ะเอ้าคือบ่เห็นยายเฟื่องตากข้าวสักทีก็คอยเป็นกำลังใจอยู่นี่แหละจ้ายายเฟื่องน่ะช่วยเขาตากข้าวบ่ได้ดอกปีนี้น่ะก็ทำไมแล้ว <laughs> จีเล่าเด้อประวัติก็ย้อนก่อนเกี่ยวเขาน่ะเป็นรองรถแรงเขาว้ายแรงจริงๆจ้ะเลยเบิ่นไปตกปิงนาเลยเจ็บตัวยังทำงานหนักบ่ได้จ้ะยังดีนะยังมีพี่น้องกับพ่อปู่คนขยันนี่น่ะช่วยตากเอ้ยน้องสะใภ้ฉันนั่นน่ะเห็นตัวน้อยๆกันนี่โอ้ยยังแข็งแรงเลยเดินตัวน้อยๆแต่ว่าคนตัวใหญ่นี่แข็งแรงสู้บ่ได้ดอกเขาก็ได้หลายหลายขอบคุณกำลังใจมากนะคะทุกคนที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปของยายเฟื่องค่ะมันก็จะมีคลิปชีวิตประจำวันของยายเฟื่องนี่แหละค่ะขอบคุณมากค่ะทุกคน